ดีค่ะวันนี้จะมาต้มซุปให้ดูนะคะ ซุปกระดูกหมู เกาลัด แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นหลีนเหงา ต้มซุปยาจีนนะคะ อันนี้เป็นรากบัวนะคะ今日嚟煲豬骨蓮藕栗子湯俾大家睇啊。OK，呢個蓮藕搞咗佢先。批皮先啊，ก็จะเอาเปลือกออกนะคะ ขูดเอาเปลือกออกจ้า ขูดเอาเปลือกออกจ้า 批咗皮先啊，蓮藕。โอเค ทีนี้เราก็จะมาหั่นตามยาวนะคะ เชิงฉีดอ่ะ กำลังฉีดแก เราก็จะหั่นตามยาวแบบนี้นะคะ ต้มซุปจ้ะ รากบัวมาต้มซุปนะคะ ต้มซุป ต้มซุปรากบัวจ้า 落兩個都夠啦，ใส่สองอันก็พอแล้วนะคะหม้อหนึ่ง โอเคนะคะ ได้ละ ได้แล้วนะคะ รากบัว 蓮藕就搞掂啦，蓮藕。材料咧就有栗子、百合、玉竹、蓮子，係咁多นะคะ มีทั้งยาจีนนะคะ มีทั้งเม็ดอะไรเนี่ย เกาลัด มีเม็ดบัว มียาจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ 烚定豬骨先啊，烚咗豬骨先。 ว่าจะเราลวกเสร็จแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้ง 落好佢咧就倒啲水洗乾淨佢啊。 ว่าจะเราจะเตรียมต้มแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูเข้าไป 落啲豬骨落去，豬骨。放啲豬骨落去。材料就有栗子、蓮子、百合、玉竹啊，幾樣啊，大家記住啦。蓮子、栗子、百合、玉竹啊，放落去，ใส่ลงไป ยาจีนนะคะ ตามด้วยนี่จ้ะ รากบัวนะคะ 咁啊放啲蓮藕落去啦。蓮藕就攞兩個，咁細煲煲兩個就夠啦啊。ใส่เข้าไปนะคะ ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะ 我哋煮啊大概個半鐘啊。ใส่น้ำเข้าไปค่อนหม้อจ้ะ 都係咁多。開火煮，煮咗滾之後先至計時間啊。โอเค รอให้เดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วถึงจะมาจับเวลานะคะ ใส่ขิงเข้าไปสองแว่น 放啲兩片薑落去。嚟啦，等到佢大滾先開始計時間啊！中火啊，煲個半鐘啊！เรารอให้เดือดจัดๆ เรามาจับเวลาเลยนะคะ ชั่วโมงครึ่ง เราก็หรี่ใช้ไฟกลางต้มนะคะ ใช้ไฟกลางต้มจ้า เดือดจัดๆ แล้วนะคะ เราจะปิดฝา หรี่ไฟกลาง ใช้ไฟกลางต้ม โอเค มาจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ 夠晒鐘啦，個半鐘過咗啦。โอเค สวยงามมากเลยจ้า เราจะมาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ สวยงามมากเลย 嗰啲湯就係奶白色啊，好靚。น้ำซุปก็เหมือนกับสีขาวสวยงามนะคะ สีออกนวลๆ สวยงามมากเลยจ้า เราจะมาใส่เกลือ 1 ช้อนชานะคะ 放啲鹽一茶匙夠啦。โอเค ชิมดูก่อนนะคะ 夠晒味，好好食，好好飲啊，好滑。 ตักให้ดูนะคะ นี่จ้ะ ต้มซุปง่ายๆ นะคะ ซุปกระดูกหมูรากบัวเกาลัดนะคะ 搞掂啦，大家，多謝大家收睇，ขอบคุณมากๆ ที่รับชมนะคะ。